สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวนายสายเลาะเด้อมื้อนี้สิพามาทดลองใช้ไอ้มอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก เนาะครับเนาะจากกลางดงมาโคราชเนาะครับเนี่ยบรรยากาศดีดีเบิ่งเพิ่นเปิดให้ทดลองใช้ฟรีนะครับช่วงนี้ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทดลองใช้ได้นะครับแต่ต้องเติมน้ำมันก่อนเด้อเติมน้ำมันเต็มถังเพราะบ่มีปั๊มน้ำมันเพิ่นสิมีแต่ไอ้จุดพักที่มีห้องน้ำให้เนาะครับเนาะช่วงนี้ใกล้ถึงช่วงลำตะคองแล้วเนาะครับบรรยากาศรอบข้างเห็นวิวภูเขาก็สิเห็นวิวเอ่อแม่น้ำลำตะคองพร้อมเนาะครับเนาะช่วงนี้ช่วงใกล้เขื่อนลำตะคองเนาะครับช่วงนี้สิมีไอ้แผงกั้นบรรยากาศสองข้างทางช่วงนี้เพิ่นบ่ทันได้เก็บเงินเนาะครับเพิ่นเปิดเปิดทดลองใช้ซื่อๆนะครับสำหรับรถสี่ล้อเท่านั้นเนาะครับเนาะที่ขึ้นได้ถ้าเกินนั้นเพิ่นห้ามขึ้นใกล้ถึงอุโมงค์ช่วงไอ้ลำตะคองแล้วนะครับบรรยากาศดีดีหม้องนั้นเดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับเนาะสิถึงช่วงอุโมงค์เพิ่นสิเฮ็ดเป็นอุโมงค์แล่นผ่านเนาะครับช่วงผ่านไอ้เขื่อนลำตะคองเบิ่งบรรยากาศสองข้างทางผมแล่นช่วงบ่ายๆนะครับตอนบรรยากาศช่วงบ่ายๆถ้าช่วงเช้าก็สิบรรยากาศสิดีกว่านี้นะจักหน่อยมาเบิ่งบรรยากาศไปรอบๆก่อนเดี๋ยวจักหน่อยเราสิเข้าไปในช่วงอุโมงค์นะครับเป็นมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะครับช่วงนี้เพิ่นเอิ้นว่า เอ็ม หก ช่วงจากขึ้นจากโคราชเนาะครับมาสิ้นสุดอยู่ก่อนสิถึงกลางดงนะครับเลยลำตะคองมาหน่อยหนึ่งนะครับช่วงนี้เพิ่นก็สิให้ลงแล้วนะครับช่วงรอยต่อช่วงรอยต่อจากนั้นมันเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับบ่ทันได้แล้วผู้ใดที่ผ่านเส้นโคราชไปกรุงเทพหรือว่าไปอยุธยานะครับสามารถทดลองใช้ได้นะครับแล่นทำเวลาได้อยู่เพิ่นให้แล่นแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับช่วงนี้แต่หรือไผสิแล่นเกินกว่านั้นก็ได้อยู่นะครับแต่อย่าให้เกินความเร็วที่เพิ่นกำหนดหลายนะครับรถเพิ่นก็สัญจรหลายคักอยู่ช่วงนี้บางคนก็บ่รู้เนาะครับว่าเพิ่นเปิดให้ทดลองใช้ บรรยากาศสองข้างทาง ช่วงนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ มื้อที่ผมกลับมานะมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน ช่วงพายุเข้า กลับมาก็ตกอยู่ช่วงกลางดงนะครับ ตกแรง มืดเลย ฟ้าฝน
ตอนเนี้ยผมเป็นที่ ถึงนอนกัน
ใกล้สิถึงช่วงเพิ่นเฮ็ดเป็นอุโมงค์แล้วนะครับ บรรยากาศดีพร้อม ช่วงนี้สิเป็นช่วงที่เขื่อนลำตะคองเนาะครับ น้ำก็บ่หลายปานใดเนาะครับช่วงนี้ น้ำฝนกำลังลงใส่ช่วงพายุเข้า แต่ก็มีน้ำอยู่เนาะครับ ถนนก็แล่นดีนะครับเนาะ มันเป็นถนนเฮ็ดใหม่พร้อมเนาะครับเนาะ มอเตอร์เวย์เส้นใหม่ ถ้าเปิดใช้แล้วคือสิแล่นง่ายอยู่นะครับ เส้นอีสานคือสิบ่ติดดอก ต่อไปสิมีเส้นมอเตอร์เวย์นำ แล้วก็เส้นทางสัญจรธรรมดาเนาะครับ นะถึงช่วงเข้าอุโมงค์แล้วนะครับเนาะ อุโมงค์เพิ่นเฮ็ดอุโมงค์ บ่รู้ว่าป้องกันอิหยังเนาะครับ ช่วงนี้น่าสิช่วงตรงแม่น้ำลำตะคองเนาะครับ กั้นไว้ เพื่อเกิดอุบัติเหตุ เพราะมันเป็นเส้นทางตรงนะครับ ผู้ใดพักผ่อนบ่เพียงพอ อาจสิเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ จุดนี้เพิ่นห้ามจอดพักเนาะครับเนาะ เพิ่นสิมีจุดพักให้อยู่ เป็นอุโมงค์ช่วงยาวเกือบ เกือบกิโลหนึ่งนะครับเนาะ อุโมงค์ช่วง ช่วงผ่านเขื่อนลำตะคองช่วง ครับ อุโมงค์ช่วงยาว บรรยากาศสองข้างทางก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ทดลองใช้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับเด้อ ช่องบ่าวนายสายเลาะนะครับ ไปแล้วครับ